ใช้ S23 Ultra อยู่เนี่ยควรจะเปลี่ยนไปเป็น iPhone 15 Pro Max ดีไหม เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เราจะไม่ได้อิงในเรื่องของ Ecosystem ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือถ้าใครใช้ Ecosystem ของทาง Samsung อยู่แล้ว หรือว่าใช้ Ecosystem ของทาง Apple อยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณก็คงจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าใครใช้ Apple อยู่แล้วก็คงจะซื้อ iPhone หรือถ้าใครใช้ Samsung อยู่แล้วก็คงจะซื้อ Samsung ต่อไปนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้มีทั้ง S23 Ultra หรือว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ เผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่ทั้งคู่เนี่ยเลือกแบบไหนให้เข้ากับตัวเองเดี๋ยวเรามาสรุปช่วงท้ายคลิปให้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของ body แล้วก็การดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าการดีไซน์เนี่ยเอาจริงๆผมบอกเลยว่ามันแล้วแต่คนชอบนะว่าจะชอบดีไซน์แบบไหน เพราะว่าเอาจริง S23 Ultra กับ S22 Ultra เนี่ยดีไซน์ก็คล้ายกันมากๆนะครับ ส่วนทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max กับ 14 Pro Max ก็คล้ายกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าใครชอบดีไซน์แบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ iPhone เนี่ยเขามีปุ่มพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งก็คือเจ้าตัวปุ่ม Action นะครับหรือว่า Action Button นั่นเองนะครับที่อยู่บริเวณซ้ายบนตรงนี้นะคือผมค่อนข้างที่จะชอบเจ้าตัวปุ่มตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาให้ในฝั่งของ Apple นะครับเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะกดเปิดเสียงหรือปิดเสียงได้ภายในการคลิกแค่ปุ่มเดียว หรือว่าจะตั้งมันเป็น shortcut ในการเข้าสู่แอปพลิเคชันอื่นก็ได้นะครับผมคิดว่าปุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนะครับในขณะที่ Samsung เนี่ยเขามีแค่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีปุ่มอะไรแบบนี้มาให้เลยนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย Samsung จะมีปุ่ม Bixby มาให้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ setting ไอ้ปุ่ม Bixby นั้นน่ะให้ทำอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า Samsung ในปัจจุบันเนี่ยเขาได้ตัดปุ่มนั้นทิ้งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอรรถประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมคิดว่า iPhone 15 Pro Max อ่ะมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าสำหรับในเรื่องของปุ่มกดต่างๆนะสำหรับในเรื่องของการจับถือเนี่ยก็ต้องบอกว่า S23 Ultra เนี่ยมันหนักอยู่ที่ประมาณ 234 กรัมเนาะ iPhone 15 Pro Max อยู่ที่ประมาณ 221 กรัมนะครับก็ต้องบอกว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็การถือการใช้งานต่างๆเนี่ยด้วยความที่ dimension ของมันน่ะมีขนาดที่ลดลงทั้งกว้างคูณยาวนะสำหรับ iPhone นะครับการจับถือในปีนี้ผมเลยค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆกับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ชอบกว่า S23 Ultra ด้วยในเรื่องของการจับถือนะครับด้วยไซส์จอที่เล็กกว่านิดนึงแล้วก็น้ำหนักที่เบากว่าเนี่ยเวลาเราถือหรือเราใส่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากกว่า Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ว่าเพื่อนๆลองไปจับถือกันอีกทีหนึ่งว่ารู้สึกแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการดีไซน์นะครับ และนี่ก็เสริมให้นิดนึงในเรื่องของความทนทานนะครับ มีหลายคนบอกว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยมันทนกว่าเดิมเพราะว่ามันใช้วัสดุที่เป็นเฟรมไทเทเนียมนะครับ คือเฟรมมันอะไทเทเนียมจริง มีความแข็งแรงทนทานจริงนะครับ แต่ว่าวัสดุด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมันยังคงเป็นกระจกเหมือนเดิมนะครับ ผมดูฝรั่ง test แล้วนะครับในเรื่องของการ drop test ต่างๆเนี่ย S23 Ultra เนี่ยยังคงมีความคงทนทั้งกระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังที่มากกว่า iPhone 15 Pro Max อยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับก็ควรจะใส่เคสติดฟิล์มกันด้วยสำหรับ iPhone 15 Pro Max นะ เพราะว่ามีหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่า iPhone 15 Pro Max ใช้ไทเทเนียมแล้วมันทนไม่ต้องใส่เคส ไม่ใช่นะครับ คือคุณยังต้องใส่เคสติดฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ และถ้ารู้สึกว่าจะติดฟิล์มแต่ไม่รู้จะติดฟิล์มอะไร เดี๋ยวผมมีแนะนำให้ครับ
นี่คือฟิล์ม HI-SHIELD 3D Triple Strong Max ครับ เป็นฟิล์มกระจกใสที่ใช้วัสดุจากประเทศสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ารับประกันฟิล์มแตกตลอดอายุการใช้งานครับ และนอกจากฟิล์มนะครับเขายังมีกระจกกันเลนส์ใสนะครับที่คอยปกป้องครอบคลุมทั้งกล้องและไม่บังรูแฟลชอีกด้วยครับ และทาง HI-SHIELD ยังมีเคสกันกระแทกแบบ MagSafe วางจำหน่ายด้วยนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาปกติราคา 2,970 บาท แต่วันนี้เหลือเพียง 1,890 บาท ถ้าเราซื้อแบบ Premium Box Set นะครับ ซื้อแบบ Premium Box Set ยังไงก็คุ้มกว่าครับ และพิเศษสุดๆ เมื่อซื้อแบบ Premium Box Set นะครับเขาจะแถมกระเป๋ามูลค่า 490 บาท พร้อมกับคูปองติดตั้งฟรีให้ด้วยครับ และสำหรับผู้ชมช่อง Thamtamjai นะครับ ใส่โค้ดที่ขึ้นมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ ลดไปอีก 100 บาท ติดฟิล์มครั้งใหม่ไว้ใจ HI-SHIELD
ถัดมาครับเรามาคุยกันที่ในเรื่องของงาน Entertainment กันบ้างนะครับสำหรับงาน Entertainment ที่ผมพูดถึงก็คือในเรื่องของการใช้จอแสดงผลนะครับเสียงลำโพงต่างๆ การใช้งานแอปโซเชียลมีเดียการดูหนังต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็สำหรับงาน Entertainment นะครับอย่างแรกเลยก็คือขอพูดที่ในเรื่องของหน้าจอก่อนเลยนะครับจอของ S23 Ultra เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้วเนาะในขณะที่ทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max นะครับมีขนาดจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับไซส์จอต่างกันนิดนึงไม่ได้มีผลขนาดนั้นในเรื่องของไซส์จอนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีผลเลยก็คือเจ้าตัว notch ด้านหน้าของทั้ง iPhone 15 Pro Max แล้วก็ S23 Ultra เนี่ยมีขนาดที่ต่างกันชัดเจนนะครับคือ iPhone 15 Pro Max เขาใช้เป็น Dynamic Island เนาะในขณะที่ทางฝั่งของ Samsung เนี่ยมันเป็น Infinity O Display นะครับคือการใช้งานดูหนังอ่ะผมต้องบอกเลยว่า S23 Ultra ชนะ iPhone 15 Pro Max คือในเรื่องของคุณภาพจอหรือว่า Quality จอมันทำได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่า notch ของ iPhone 15 Pro Max มันค่อนข้างใหญ่นะครับ เวลาเราดูคอนเทนต์ดูสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย ถ้าเรากางจอเต็มเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะดึงดูดสายตามากกว่า Infinity O Display ของทาง Samsung นะครับคือ notch ของ Samsung มันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยมันแทบจะไม่กวนสายตาเราเลยนะครับ แต่ว่า Dynamic Island น่ะค่อนข้างที่จะกวนสายตาเราพอสมควรนะครับ และถ้าเราดูวิดีโอในแนวนอนแล้วก็เป็นอัตราส่วนสัก 18:9 หรือว่า 20:9 เนี่ยเราจะค้นพบได้เลยว่าเจ้าตัว Dynamic Island เนี่ยมันจะมีความเกะกะลูกตาเราเยอะกว่าเจ้าตัว Notch ของทาง Samsung นะครับแต่ถ้าเรามาคุยกันต่อที่ในเรื่องของลำโพงเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าลำโพงของทั้งคู่เนี่ยเขาให้มาเป็นระบบสเตอริโอเหมือนกันนะครับก็คือออกในตำแหน่งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือในเรื่องของการวางตำแหน่งของรูลำโพงด้านล่างนะครับคือ S23 Ultra เขาจะวางลำโพงบริเวณล่างตรงนี้นะครับเวลาเราจับถือเนี่ยหรือเราดูคอนเทนต์ในแนวนอนเนี่ยนิ้วเราอ่ะมันจะไปบังลำโพงโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม S23 Ultra เขาถึงวางลำโพงอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ เวลาเราจับแล้วเนี่ยมันก็จะบังลำโพงอ่ะเอาง่ายๆนะครับ เราจะต้องถือเครื่องในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะถือแบบนี้แต่ว่าเผื่อในเรื่องของรูลำโพงนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะดูคอนเทนต์ได้เนาะ ในขณะที่ทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเขาจะวางตำแหน่งของลำโพงไว้อยู่ด้านบนนะครับ เวลาเราเอียงเครื่องเนี่ยมือเราอ่ะมันจะไม่ได้ไปบังในตำแหน่งของลำโพงนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงลำโพงเนี่ยมันยังคงออกได้ดีเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบจัดนิ้วอะไรมากมาย ก็คือเป็นเขาเรียกว่าสรีระมันเป็นธรรมชาติมากกว่า S23 Ultra ละกันในเรื่องของการดูคอนเทนต์ในแนวนอนนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงลำโพงมีความแตกต่างกันไหม ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเสียงลำโพงมีมิติมากกว่า S23 Ultra นะครับ ถ้าเราจะให้เป็นแบบเรทคะแนนนะครับ ถ้า iPhone 15 Pro Max เนี่ยคือเต็ม 10 ผมให้ S23 Ultra ประมาณ 8.5 คะแนนนะครับ ก็คือมีความแตกต่างกันแต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับในงาน Entertainment เนาะ ก็ต้องบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยทั้งคู่ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เนื่องจากว่า SoC ของทั้งคู่หรือว่าตัวชิป CPU ของทั้งคู่เนี่ยมันจัดว่าแรงที่สุดจากทางฝั่ง Android แล้วก็แรงที่สุดจากทางฝั่งของ iOS อยู่แล้วนะครับ การเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยเอาจริงๆมันลื่นเหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้มีอาการกระตุกสะดุดแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเรื่องของการจัดการความร้อนนะครับตั้งแต่อัป patch เจ้าตัว iOS 17.0.3 มาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าความร้อนลดลงนะครับก็คือผมว่ามันก็ร้อนพอๆกับ S23 Ultra ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนกว่า แล้วก็การเล่นเกมมันก็มีความ stable พอๆกันนะครับแต่ตรงนี้ผมต้องบอกกันว่าผมเองไม่ใช่คนที่เล่นเกมบนโทรศัพท์แบบจริงจังขนาดที่ว่าเล่นแบบ 5-6 เกมติดนะเราเล่นแบบเกม 2 เกมหรือว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าในเรื่องของการเล่นเกมไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หลังจากที่อัปเดต iOS มาเป็นเวอร์ชัน 17.0.3 นะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาคุยกันที่ในเรื่องของแอปพลิเคชันในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปกันบ้างแล้วเนี่ยแอปสามัญทั่วไปที่เราใช้งานกันเลยอย่างพวก Facebook Messenger Instagram Line TikTok อะไรพวกนี้คือต้องบอกว่า iOS ค่อนข้างที่จะเสถียรมากกว่าทางฝั่งของ Android นะครับปัจจุบันทั้งคู่มันจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะ แต่ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ และโดยเฉพาะคนที่ใช้งานกล้องในแอป Third Party ต่างๆ อย่างการใช้งาน IG Story หรือว่าการอัดคลิปลง TikTok เนี่ย ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของ iPhone เนี่ยค่อนข้างที่จะได้คุณภาพกล้องที่ดีกว่าทางฝั่งของ Android นะครับ คือปัจจุบันน่ะกล้องที่ลงในฝั่งของ Android อ่ะมันชัดไหมมันก็ชัดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่เอฟเฟกต์เยอะๆ หรือว่าใส่เพลงไปใน Instagram เนี่ยความชัดมันก็จะถูกลดลงมานะครับ และสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับตามตรงว่า iPhone 15 Pro Max ถ่าย IG Story ได้ชัดกว่า S23 Ultra อยู่ดีครับ เมื่อกี้เราพูดถึงกล้องในแอป Third Party กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าทางฝั่งของ iPhone มันทำได้ดีมากๆนะครับทีนี้เรามาคุยกันที่แอปกล้องติดเครื่องกันดีกว่า ก็คือการถ่ายรูปทั่วๆไปเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่าภาพของทั้งคู่มี character ที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับก็คือสไตล์ภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันทั้งคู่ก็คือพยายามทำภาพออกมาให้เสร็จสรรพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของทาง Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะมีการเติมในเรื่องของ saturation ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับส่วนของทาง iPhone เนี่ยเอาจริงก็พยายามที่จะทำภาพออกมาให้สำเร็จนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ iPhone 13 เป็นต้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าสีท้องฟ้าหรือสีอาหารต่างๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม saturation ให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกล้องของทั้งคู่เนี่ยมันพยายามทำภาพออกมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะอัพลงโซเชียลเหมือนกันทั้งคู่นะครับทีนี้จุดที่ต่างกันนะนอกจากในเรื่องของสไตล์ภาพที่ต่างกันเล็กน้อยเนี่ยก็คงจะเป็นที่ในเรื่องของระยะของเลนส์ telephoto นะครับคือ S23 Ultra เนี่ยระยะเลนส์ telephoto เขาอะคือเลนส์ 3x แล้วก็เลนส์ 10x ในขณะที่ iPhone 15 Pro Max อะเลนส์ telephoto เขาคือระยะ 5x นะครับหมายความว่าถ้าเราถ่ายที่ระยะ 3x เนี่ย S23 Ultra ทำออกมาได้ดีกว่า เพราะว่ามันมีเลนส์ optical ให้ใช้งานนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราใช้งานที่ในระยะ 5x ก็ต้องบอกว่า iPhone 15 Pro Max ทำได้ดีกว่า เพราะว่ามันมีเลนส์ optical 5x ให้ใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาคุยกันที่ระยะที่ไกลกว่านั้นนะครับ ตรงนี้อาจจะหมายถึงคนที่เอาไปงานดารา เอาไปถ่ายคอนเสิร์ต หรือว่าเอาไปซูมอะไรไกลๆบ่อยๆเนี่ย ผมก็ยังต้องบอกครับว่า S23 Ultra ทำได้ดีกว่า iPhone 15 Pro Max อยู่พอสมควรนะครับ คือ iPhone 15 Pro Max อะซูมได้ 25 เท่าก็จริงนะครับ คืออาจจะรู้สึกว่า 25 เท่ามันไกลเพียงพอที่จะใช้งานได้แล้ว แต่ว่าคุณภาพของภาพอ่ะมันก็ไม่ได้ทำได้ดีเท่ากับ S23 Ultra ที่ซูม 25 เท่าเท่ากันนะ คือ S23 Ultra ยังไงก็มีคุณภาพรูปที่ดีกว่า เนื่องจากว่ามันมีเลนส์ telephoto 10x มาให้ใช้งานเนี่ย การขยายซูมไปที่ระยะ 25 หรือว่าการขยายซูมไปที่ระยะ 30 ต่างๆเนี่ย คุณภาพมันยังใช้งานได้อยู่ แล้วก็ Samsung เนี่ยพัฒนาในเรื่องของเลนส์ซูมแบบ periscope แบบนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีความเชี่ยวชาญที่มากกว่าทางฝั่งของ Apple นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของ iPhone เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆในปีนี้นะครับ แล้วก็เหนือกว่า S23 Ultra จริงๆ ทั้งในเรื่องของความ stable ของระบบกันสั่นนะครับ ทั้งในเรื่องของการเข้าระยะโฟกัส bitrate วิดีโอต่างๆอ่ะ คือ iPhone ก็คือ iPhone นะครับ มันทำงานวิดีโอได้ดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้ iPhone เขาเสริมในเรื่องของการถ่าย Log มาได้แล้วเนี่ย คือเหมือนกับมันข้ามขีดจำกัดของกล้องสมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานมันได้ใกล้เคียงกับกล้องจริง ๆ มากขึ้นนะครับ เพราะว่า S23 Ultra มันถ่าย Log ไม่ได้ไง ผมก็รู้สึกว่าถ้าสำหรับสาย Content Creator การที่ถ่าย Log ได้อะยังไงก็ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานวิดีโอผมให้ iPhone 15 Pro Max ชนะ S23 Ultra ไปแบบใส ๆ เลยครับ ถัดมาครับเรามาคุยกันที่ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ย S23 Ultra ค่อนข้างเป็นสมาร์ทโฟนที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายกว่านะครับคือผมมองว่า iPhone 15 Pro Max อ่ะมันคือสมาร์ทโฟนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไป หรือว่าแม้กระทั่งการทำงานบางอย่างได้นะครับแต่ความหลากหลายอ่ะยังไงก็ต้องยอม S23 Ultra จริงๆนะครับคือจุดหนึ่งที่ผมยังชอบ S23 Ultra อยู่ก็คือมันมี DeX Mode แล้วก็มี S Pen นะครับคือผมชอบ DeX Mode ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะ Connect เข้ากับทีวี Connect เข้ากับจอมอนิเตอร์แล้วเปลี่ยนให้ทีวีหรือมอนิเตอร์ธรรมดาแบบนั้นอ่ะเปลี่ยนเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งได้เลย โดยที่เราพกแค่ S23 Ultra นะครับมีใครหลายคนใช้ S23 Ultra ในการ present งานนะครับคืออันนี้ต้องยอมรับเลยว่า DeX Mode ของทาง Samsung อ่ะมันดีจริงๆนะครับรวมถึงปากกา S Pen เราสามารถที่จะใช้จดใช้เขียนวาดลายเซ็นนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งการใช้งานคำสั่งกล้อง เราก็สามารถที่จะสั่งงานผ่าน S Pen ได้ ก็เหมือนกับเรามีรีโมทในการควบคุมกล้องระยะไกลนะครับผมคิดว่า เรื่องความอเนกประสงค์ในการใช้งานอะ Samsung ยังค่อนข้างเหนือกว่านะครับส่วนจุดเด่นของ iPhone เนี่ยเอาจริงๆนอกจากเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปแล้วอะถ้าเอาเป็นฟังก์ชันที่ผมได้ใช้งานนะก็คงจะเป็นที่ในเรื่องของตัว LiDAR Scanner นะครับคือกล้อง LiDAR เนี่ยเอาจริงผมได้ใช้งานอยู่บ้าง เช่น ผมต้องการจะวัดขาโต๊ะ หรือว่าวัดขนาดพื้นที่ห้องก่อนจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่อีเกียเนี่ยถ้าผมอยู่ชั้น 2 แล้วขี้เกียจเดินลงไปหยิบตลับเมตรอะผมก็ใช้ iPhone ในการวัดได้ ถามว่าความแม่นยำมันแม่นเท่ากับตลับเมตรจริงๆไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แม่นเท่า แต่ก็ใกล้เคียงนะครับคือต้องบอกเลยว่าไอ้กล้อง LiDAR มันอะทำงานได้ดีมากนะครับคือใกล้เคียงอาจจะห่างกันหลักไม่กี่เซนติเมตรแต่ว่าโดยภาพรวมคือใช้งานแทนตลับเมตรได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ขอเสริมมาเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ เรื่องนี้หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ผู้คนควรจะรู้ไว้นะครับสำหรับในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max มีการแจ้งเตือนได้เสถียรกว่าทางฝั่งของ S23 Ultra นะครับถึงแม้ว่า S23 Ultra เนี่ยจะแจ้งเตือนได้ดีมากๆแล้ว ถ้าเทียบกับ S21 Ultra หรือ S22 Ultra เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะหลับลึกน้อยลงอ่ะคือคำว่าหลับลึกของผมหมายถึงว่าถ้าเรา sleep จอเวลานานๆเนี่ยแล้ว การแจ้งเตือนมันหายไปหมดเลย แล้วมันมาอีกทีคือมันมาแบบติ้ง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 ยาวๆเนี่ยคืออาการเนี้ยไม่ค่อยเป็นแล้วใน S23 Ultra แต่ว่าก็ยังเป็นอยู่บ้างโดยเฉพาะแอปพลิเคชัน Line นะครับเวลาเรา sleep เครื่องแล้วเนี่ยแล้วเวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันจะดังแค่แบบแป๊บเดียวแล้วเราก็รับไม่ทันนะครับแล้วพอเราโทรกลับไปแล้วก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยหยอดมาเหรออะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้หยอดโทรมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่รับอะไรแบบเนี้ยคือเจออาการแบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยถึงแม้ว่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์มาแล้วก็ตาม แต่ก็รู้สึกว่ามันเจอแบบนี้อยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ iPhone 15 Pro Max หรือ iPhone 14 Pro Max ในปีที่แล้วก็ได้ที่มันแทบไม่พลาดในเรื่องของการแจ้งเตือนเลยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็ต้องบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยทางฝั่งของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเขาให้มา 4,400 กว่ามิลลิแอมนะครับ ในขณะที่ S23 Ultra ได้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงๆ แล้วเนี่ยประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ทั้งคู่ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าแบตเตอรี่ของ iPhone อึดกว่า Samsung หรือว่าแบตเตอรี่ของ Samsung อึดกว่า iPhone แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่า Screen on Time มันใช้ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านพ้นวันไปได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการชาร์จเองเนี่ย S23 Ultra ถือว่าชาร์จไวกว่าเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขารองรับ Fast Charge 45 วัตต์เนาะ ใช้เวลาชาร์จไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ในขณะที่ iPhone 15 Pro Max ผมเนี่ยใช้ที่ชาร์จที่มีวัตต์สูงๆแล้วก็ตามเนี่ย ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า iPhone เนี่ยชาร์จค่อนข้างช้านะครับ
โอเคครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าถ้าคุณใช้งาน S23 Ultra อยู่แล้วเนี่ย คุณควรจะเปลี่ยนเป็น iPhone 15 Pro Max ดีไหมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณใช้งาน S23 Ultra แล้วเป็นสายทำงานที่ต้องใช้ทั้งปากกาใช้ DeX Mode ในการ present งาน หรือว่าใช้ฟังก์ชันพวก Reverse Charge หรืออะไรแบบนี้ผมคิดว่าคุณก็น่าจะยังคงอยู่กับ S23 Ultra ต่อไปเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ เพราะว่า iPhone อ่ะมันเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ใช้งานในด้าน Entertainment ได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันในการทำงานหรือว่าแอปพลิเคชันที่เข้ามาช่วยเราอ่ะมันน้อยกว่าทางฝั่งของทาง Samsung เขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานผมก็แนะนำ S23 Ultra เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนในการทำงานด้วยใช้ iPad ใช้ MacBook ใช้แท็บเล็ตหรือใช้อะไรก็ตามที่มันทดแทนการทำงานของคุณได้อะ iPhone 15 Pro Max ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆนะว่าการอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนกับจุดที่มันต่างกันก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าสมาร์ทโฟนทั้ง 2 ตัวนี้มันทำออกมาได้ดีมากๆทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของการเปลี่ยนไปใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักก็ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีสมาร์ทโฟนทั้งคู่อยู่แล้วแล้วสนใจเนี่ย อันนี้ผมต้องบอกว่าคุณต้องชั่งน้ำหนักในเรื่องของราคาอีกทีละกัน เนื่องจากว่า S23 Ultra รุ่นความจุ 256 กิกเนี่ยราคามันประมาณ 33,000 34,000 ประมาณนี้ คือหาซื้อได้เผลอๆหาซื้อได้ถูกกว่าที่ผมพูดด้วยซ้ำนะครับ ในขณะที่ iPhone 15 Pro Max เนี่ยราคายังตึงอยู่เลยเพราะว่ามันเพิ่งออกเนาะมันก็ประมาณ 48,900 สำหรับความจุ 256 กิก เพราะฉะนั้น difference ของราคาที่ต่างกันประมาณหมื่นกว่าบาท ต้องลองถามใจตัวเองแล้วล่ะว่าคุณเป็นสายไหน ถ้าสายทำงานก็เชียร์ S23 Ultra ถ้าสายใช้งาน Entertainment จ๋าๆเลยเนี่ย iPhone 15 Pro Max ก็น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ